วันนี้เราพาทำข้าวต้มทรงเครื่องหม้อใหญ่ๆซุปร้อนๆสดคล่องที่บ้านชอบกันมากๆเลยค่ะทำครั้งหนึ่งทานได้ทั้งครอบครัวที่ทำง่ายมากๆไปดูขั้นตอนการทำเราใช้ปลาหมึกแห้งเอ็นหอยและกุ้งแห้งไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาดแล้วแช่ด้วยน้ำอุ่นอย่างน้อย
น้ำซุป คอ วิ ค่ะ เอา
ยี่สิบ นาทีแช่เห็ดหอมรอไว้ด้วยระหว่างนี้ไปหั่นไชเท้าหั่นเป็นแว่นหนาหน่อยประมาณนิ้วครึ่งแล้วหั่นแบ่งครึ่งนั้นใช้ที่ปอกผลไม้ตรงขอบทุกด้านให้กลายเป็นชิ้นมนๆแบบนี้เวลาต้มไชเท้าจนสุกนุ่มจะตักทานง่ายไม่เละค่ะแล้วใส่ไชเท้าลงต้มตั้งแต่น้ำยังไม่เดือดฝาต้มไว้
เรา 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 แล้ว จาก ฝาน เวลา ค่ะ ปิดฝา
ยี่สิบ นาทีระหว่างนี้ไปหั่นปลาหมึกที่แช่น้ำไว้นุ่มกำลังพอดีเราใช้กรรไกรเล็มหนวดและตัดผ่าครึ่งตัวใช้มีดขูดเมือกบางๆแล้วซอยเป็นเส้นเล็กๆเดี๋ยวตอนต้มสุกแล้วเขาจะพองขึ้นครบยี่สิบ
ที ดี แล้ว ออก อีก
นาทีแล้วไชเท้าเริ่มใสให้ใส่ปลาหมึกที่หั่นไว้ตามลงไปกุ้งแห้งและเอ็นหอยใส่ลงไปทั้งน้ำที่แช่เห็ดหอมหั่นบางๆตามลงไปน้ำที่แช่ปลาหมึกลงไปด้วยฝาแล้วต้มอีก
เท แช่ ใส่น้ำปิด
สิบห้า นาทีระหว่างนี้คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆคนเจอรากผักชีมาค่ะแอบโยนลงไปตอนนี้ครบ
ที ไป
สิบห้า
นี้
นาทีแล้วทุกอย่างกำลังนุ่มได้ที่สับเป็นอย่างสุดท้ายไม่นานแค่พอสุกเนื้อหมูจะนุ่มไม่กระด้างค่อยเติมน้ำได้ที่เห็นเราใช้น้ำทั้งหมด
เราใส่หมู ต้ม ค่อย
สามถึงสี่ ลิตรข้าวสวยร้อนๆปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวพริกไทยชามนี้เราทำเป็นข้าวต้มแห้งน้ำซุปแค่พอขลุกขลิกโรยด้วยขึ้นช่ายต้นหอมผักชีกระเทียมเจียวที่เจียวจากน้ำมันกากหมูอันนี้หอมมากๆพร้อมเสิร์ฟส่วนเราติดใจน้ำซุปหวานกลมกล่อมนี่คิดว่าจะทำทานอีกสักรอบค่ะ
ตัก ชา ใส่ โรย กะทิ เสร็จ ค่ะ